สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจธนัทเมธจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดไม่สะดวกมานะทางร้านมีบริการจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ รวมไปถึงเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับวันนี้แอดมินโจมีอะไรมานำเสนออยู่ด้านหน้าเช่นกันนะครับเราเคยทำตัวหกหุ่นไปแล้วตามคำเรียกร้องครับสินค้าตัวหนึ่งนิ้วเข้ามาแล้วนะครับด้านหน้าเรานั่นคือเครื่องเบนซินชนปั๊มพ่นยาแบบต่อตรงจอมพลัง JSE สามสิบ นะครับต่างจากตัวที่เราเคยทำก่อนหน้าไปตัวนั้นเป็นตัวหกหุ่นนะครับตัวนี้หนึ่งนิ้ว up size ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเราทำตัวนี้เพื่อให้เห็นความแตกต่างกันของตัว ตัวหกหุ่นกับหนึ่งนิ้วนะครับ มันเป็นคำถามที่ลูกค้าชอบถามกันเข้ามามากๆว่าหกหุ่นกับหนึ่งนิ้วทำงานได้ประมาณไหนการพ่นน้ำการพ่นยาระยะแบบไหนอะไรยังไงต่างกันมากน้อยแค่ไหนเอาตรงๆนะครับ <coughs> บางทีพอเราตอบพอเราบอกไปเนี่ยมันไม่เห็นภาพนะผมทำให้ดูแล้วก็ลองไปดูคลิปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าต่างกันอย่างไรบ้างแต่ว่าทั้งสองตัวมีอะไรยังไงผมขอเล่าสเปคคร่าวๆนะสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์แบบเดิมนะครับนั่นคือเจ็ดแรงเต็มของเขานะครับตัวจอมพลังนะครับ ส่วนตัวที่มันแตกต่างกันเลยนั่นคือในส่วนของปั๊มนะครับอ่ะเรามาดูปั๊มกันเลยนะ นี่มาเจาะปั๊มกันนี่คือปั๊ม ทู in วัน นะครับเป็นแบบ ทู in วัน เพราะฉะนั้นพอปิดน้ำที่ปลายสายน้ำจะย้อนกลับแบบอัตโนมัติให้นะครับตัวหนึ่งนิ้วเห็นไหมครับปากเข้าคือหนึ่งนิ้วที่เขาพูดนะตัวนี้นะหน้าปั๊มตัวนี้จะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับมีหม้อลมตัวนี้คือตัวปรับแรงดันนะครับและสเปคของปั๊มของเขาอ่ะ JSE สามสิบ นี่มาดูตรงนี้นะมาดูตรงแผ่นที่เขาบอกเลย ง่ายๆเลยนะครับ pressure ที่เขาทำได้คือยี่สิบ บาร์จนถึงสี่สิบห้า บาร์เหมือนกันนะเห็นไหมนี่คือความเร็วรอบที่เขาใช้นะครับหกร้อยถึงแปดร้อยรอบต่อนาทีก็คือความเร็วรอบที่หมุนปั๊มนะครับ ตัว น้ำที่ได้สามสิบลิตรจนถึงสี่สิบสามลิตรต่อนาทีนะครับและ ตัว กำลังที่จำเป็นจะต้องใช้คือ สองจุดสอง ถึงสามกิโลวัตต์นั่นก็คือประมาณสอง สามแรงจนถึงสี่แรงด้วยกันนะครับนี่ตัวเครื่องเขาเขาให้มาเจ็ดแรงเลยเพราะฉะนั้นเราใช้งานได้สบายๆเห็นไหมและนี่คือตำแหน่งที่ผมบอกว่ามันคือชุดต่อตรงนะครับต่อเข้าเฟืองปั๊มตัวนี้แล้วก็หมุนขับเข้าปั๊มเลยไม่ต้องมีสายพานไม่ต้องมีมู่เล่อะไรนะครับเช่นกัน ตัวปั๊มของของจอมพลังเขานะครับเป็นต่อตรงแต่ว่ายังมี ที่อัดจระบีนะอย่างนี้อย่างนี้นะ ยังมีที่อัดจระบีอยู่นะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้อัดจระบีก่อนการใช้งานนะครับก็จะดีมากๆเป็นการช่วยรักษาลูกสูบในปั๊มนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับอุปกรณ์ที่แถมเช่นกันเหมือนกันทั้งหมดนะครับสายดูดสายดูดจะให้มาเป็นตัวสายแบบนี้นะยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับมีฝักบัวกรองน้ำให้นะสายน้ำย้อนนี่ก็มีมาให้เป็นตัวนี้นะครับยาวเช่นกันยาวพอๆกันนะครับในตัวชุดของเขาแล้วก็จะแถม ชุดลูกยาง กันสะเทือนนี่ชุดลูกยางซ่อมปั๊มเป็นงานอะไหล่นะครับบล็อกหัวเทียนแบบนี้ นี่คือชุดที่แถมไปคู่ตัวนะครับสิ่งที่ไม่มีที่ลูกค้าจะต้องสั่งซื้อเพิ่มนั่นคือสายพ่นยาแบบนี้นะครับอันนี้คือเลือกตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะครับก็จะมีเป็นมาตรฐานตัดมาคือ ยี่สิบ เมตร สี่ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร อันนี้เลือกได้นะครับและวันนี้ขออนุญาตลองกับด้ามพ่นยาตัวเดิมนั่นคือต่อด้ามพ่นยาเทอร์โบตราเสือนะครับงานตัวนี้นะนี่ยาวสี่ฟุตด้วยกัน ต้องใช้ด้ามแบบเดิมเพื่อที่จะให้เห็นนะครับว่าตัวลักษณะงานที่ได้เป็นประมาณไหนเทียบกับตัวเก่านะ โอเคป่ะไปลองกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปเลยไปเลยไปเลย น้ำมันเติมเรียบร้อยน้ำมันเครื่องเติมเรียบร้อยน้ำมันปั๊มเติมเรียบร้อยนะครับ นี่โช้คเร่งมาทางกระต่ายนะครับเช่นกันนะครับตรงนี้จะไม่มีสวิตช์เปิดปิดแล้วนะเพราะฉะนั้นมันเป็นสวิตช์กดดับอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับปึ๊บ ดึง ติดปุ๊บเอาเครื่องลง ตั้งรอบนะครับวอร์มเครื่องสักหน่อย เห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยดูดเลยนะ น้ำดูดเลยนะนี่ พอปิดสายทุกอย่างนะครับน้ำก็จะย้อน สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูหกหุ่นนะอ่าผมบอกไปคร่าวๆเห็นไหม ปิดสายน้ำมันจะย้อนแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห ให้เขาวอร์มแป๊บหนึ่งนะ แรงตึงดีมากๆนะครับ และเมื่อพอวอร์มได้ที่นะครับเราก็จะมาลองเปิดสายกัน เช่นเคยวันนี้ลองกับสาย ยี่สิบ เมตรแบบเดิมนะครับ เปิดสาย วันนี้มีลมนะครับลมค่อนข้างจะแรงเลย อ่าแล้ว นี่นี่คือ เร่งเครื่อง ปรับแรงดันการ ผมลองที่สี่สิบบาร์ไปเลยนะทีเดียว ตอนนี้มีลมนะครับวันนี้ลมค่อนข้างจะแรงเลยดูจากการไหวของต้นไม้ก็ได้นะ ถือว่าลมแรงนะครับ อ่า ปรับบ้าน นะดูดู ปลายละอองน้ำได้ว่าลมแรงมากวันนี้ แต่ด้ามตาเสือก็ถือว่าทำงานได้เยี่ยมยอดนะครับสำหรับการพ่นสูงพ่นไกลนะครับเขาทำงานได้ดีมากๆ โอเคมากโอเคมาก การไปลองดีมากๆนะครับสำหรับด้ามตาเสือ ผมว่าหลายๆท่านน่าจะชอบ เยี่ยมยอดครับ ใช้งานได้สบายๆความสูง แปดถึงสิบสองเมตรทำได้แน่นอนนู่นพ่นเข้าไปถึงนู่นเลย ในสเปคเขาเขียนเคลมว่าแปดถึงสิบห้าเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับลมด้วยนะต้องขึ้นอยู่กับลมแล้วก็รอบเครื่องที่ทำได้ด้วยนะ ตอนนี้ผมใช้แรงดันอยู่ที่สี่สิบบาร์ด้วยกันนะครับ ครับได้เห็นประสิทธิภาพกันไปแล้วนะครับผมทำให้ดูเลยนะครับสำหรับตัวหนึ่งนิ้วของเขานะครับก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าตัวหนึ่งนิ้วเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของปริมาณน้ำที่มากกว่าเพราะฉะนั้นการรีดน้ำการดันน้ำมันอาจจะได้ดูแล้วมีภาษีเล็กน้อยนะครับแต่ว่าความต่างมันไม่ได้ต่างกันเยอะในหน้างานการใช้งานนะครับแต่ถือว่ามันก็ต้องยอมรับว่าน้ำได้ได้เยอะกว่าจริงๆนะครับในเรื่องของการปริมาณน้ำนะครับ เยี่ยมยอดทำงานได้ดีทั้งคู่แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งนิ้วเนี่ยอยากจะ ให้เลยนะให้ในเรื่องของแรงดันคือมันดีมันถีบกมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับเมื่อใช้คู่กับด้ามพ่นยาที่มันรีดน้ำดีๆนะครับอย่างตราเสือของเรานะครับ ผมว่าสบายๆครับการในการใช้งานนะครับ ในเรื่องของราคาเช่นกันนะครับผมขออนุญาตแจ้งอยู่ในชื่อของคลิปด้านล่างนะครับรวมไปถึงช่องทางการติดต่อนะครับขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้แอดมินโจ้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากให้ดูเท่านี้เลยเพื่อเป็นการเปรียบเทียบกับตัวหกขุนนะครับว่าเป็นอย่างไรลองเลือกลองเลือกดูลองเลือกชมดูนะครับโอเควันนี้แอดมินโจ้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ส่งผลร้ายต่อทารกในครรภ์ แต่เป็นผลดี